มาตอบข้อสอบภาษาอังกฤษแบบง่ายๆกับครูพี่ทันครับสำหรับข้อนี้เนี่ยเป็นการวัด structure นะครับเพราะว่า choice เป็นคำกลุ่มประเภทเดียวกันเลย ก็ต้องดูว่าตัวไหนถึงจะเหมาะสมที่สุดนะครับ จริงๆจาก choice เนี่ยมันก็จะเห็น chart charted แบบนี้นะครับ อันนี้เนี่ยก็อาจจะอยู่ในรูปของเอ่อ verb แท้ก็คือ chart ก็จะเป็นเอ่อ verb ช่องหนึ่งแบบ plural เนาะ charted ก็อาจจะเป็นเอ่อในลักษณะของ verb ช่องที่ สอง ก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็น verb ช่อง สาม ซึ่งเป็น verb ไม่แท้ก็ได้นะครับ ส่วนเอ่อ choice สาม และ choice สี่เนี่ยนะครับอ่าไม่ใช่ verb แท้แน่นอนก็คือ charting นะครับก็ verb ing แล้วก็ to chart to บวก verb ศูนย์เนาะทีนี้ก็ต้องมาดูในรูปประโยคครับเขาบอกว่า they have attempted เห็นไหมฮะว่า they เป็น subject แล้วก็ have attempted เนี่ยอยู่ในรูปของ perfect ชัดเจน เพราะว่า verb to have บวกด้วย verb ช่องที่ สาม ใช่ไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยเรามี verb แท้ล้านเปอร์เซ็นต์ไปแล้วก็คือ have นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยเราตัด choice หนึ่งออกไปได้ก่อนเลยนะฮะตัด chart ออกไปก่อน แล้วก็จุดจุดจุด the global temperature variations นะครับ ซึ่ง the global temperature variations ตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นก้อนของลักษณะคำนามไปแล้ว over นะครับก็เป็น preposition มาขยายต่อนะฮะเราสามารถที่จะตัดประโยคตรงนี้ได้นะฮะเวลาพิจารณาจะได้เห็นเป็นบล็อกเป็นบล็อก over the last uh, one hundred forty years นะอันนี้ก็คือเป็นในช่วงระยะเวลาไป ฉะนั้นเราจะเห็นว่าเอ่อ attempt เขาต้องการพยายามเขา attempt attempt อะไรนะ attempt เนี่ยนะครับก็ถ้าแปลเนี่ยมันก็จะคือพยายาม เพราะฉะนั้นความพยายามเนี่ยแสดงว่ามันจะต้องเป็นสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นใช่ไหมพยายามจะทำสิ่งนี้นะให้มันเกิดขึ้น ฉะนั้นเนี่ย attempt นะครับก็เลยจะตามด้วย to บวก verb ศูนย์เพราะว่าปกติแล้ว to บวก verb ศูนย์มันจะเป็นการบอกวัตถุประสงค์บอกในสิ่งที่เรายังไม่ได้ทำอ่านะบอกบอกอความปรารถนาความต้องการหรือวัตถุประสงค์ว่าเหมือนแบบเพื่ออะไรจะทำทำไมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นส่วนของ gerund เนี่ยโดยส่วนมากเราจะใช้ตามหลัง gerund ก็คือเป็นสิ่งที่เป็นเกิดขึ้นแล้วหรือเกิดขึ้นเป็นปกติ หรือเหมือนแบบเคยทำสิ่งนั้นสิ่งนี้มาก่อนแล้วอะไรแบบนี้ครับฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยจะไม่เหมาะกับบริบทที่เราใช้เป็น attempt ก็คือพยายามพยายามที่จะทำอะไร มันก็คือยังไม่ได้ทำนั่นเอง เราก็เลยตอบ choice ข้อที่ สี่ ได้อย่างชัดเจนนะเห็นปุ๊บสามารถตอบได้เลยเพราะว่าถ้าเราแม่นในส่วนของคอนเซปต์ตรงนี้เนี่ยยังไงก็จะเหมือนแบบสามารถเหมือนแบบชำเลืองแล้วก็ใช้ตามองดูแป๊บเดียวแล้วสามารถตอบได้ทันทีนั่นเอง แต่ถ้าจะแปลนะครับเราก็จะได้ว่า they have attempted นะพวกเขาเนี่ยพยายามพยายามอะไรพยายาม to chart นะพยายามที่จะ chart ในที่นี้เนี่ยนะครับมันก็จะแปลเป็นเหมือนแบบทำเป็นกราฟนะทำเป็นตารางทำเป็นกราฟแบบนี้ก็ได้นะครับอ่ะเอ่อพยายามที่จะทำอ่าทำกราฟทำอ่าสรุปเป็นกราฟเนี่ยนะฮะอ่า the global temperature variations นะ variations ก็คือเหมือนแบบอารมณ์ตัวแปรก็คือเป็นข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเกี่ยวกับอุณหภูมิของทั่วทั้งโลกเลย over the last one hundred forty years ในช่วง หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีก่อนหน้านี้นั่นเองก็คือเหมือนแบบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีนับย้อนหลังไป หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีเนี่ยจะเก็บข้อมูลมาเพื่อที่จะเหมือนแบบเอามาชาร์ตนั่นเองเอามาทำเป็นเป็นกราฟนะฮะนั่นเอง ก็จริงๆแล้วไม่ได้ยากเลยข้อนี้เห็นปุ๊บสามารถตอบได้แทบจะทันทีเลยครับ